สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ World 360 นะคะ มารอบรู้รอบโลกกับตะวันรุ่งเช่นเคยนะคะสุดสัปดาห์แบบนี้มีหลากหลายเรื่องราวมาฝากกัน และในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 แบบนี้นะคะ หลายพื้นที่ยังล็อกดาวน์แล้วก็งดการจัดกิจกรรมที่มีการนำคนมารวมตัวกันเยอะๆ แน่นอนแหละว่าช่วงนี้บ่าวสาวบางคนจะแต่งงานก็ต้องเลื่อนการแต่งงานออกไปก่อน แต่อย่างบางคู่ที่เขายืนยันว่ายังไงยังไงเขาก็ไม่เลื่อนเนี่ยนะคะ แต่เขาจะทำอย่างไรให้คนไม่มาแออัดกันเขาบอกเอาอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องมีแขก เดี๋ยวเขาหาแขกจำลองมาให้เอง เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าหน้าตาแขกจำลองที่ว่านั้นเป็นยังไงค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ไม่ง้อแขกเลยจริงๆนะคะ นั่งกันเต็มโบสถ์เลยแต่ไม่ใช่คนนะ เป็นกระดาษลังที่มีรูปร่างเหมือนคนนั่นเองนะคะ นี่แหละคือเป็นบรรยากาศในรัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกานะคะ หลังจากที่มีการประกาศจากภาครัฐให้ยกเลิกกิจกรรมทุกอย่างที่จะทำให้คนมา
Why I needed the cardboard.
รวมตัวกัน
They got pretty excited about it,
จำนวนมาก แต่ว่าคู่รักคู่
and
นี้ยังคง
they brought in a designer and engineer to make our guests for us.
สามารถจัดงาน แต่งงานได้ ค่ะ ซึ่งคู่รักทั้งสองเนี่ยนะคะเขาเพิ่งจัดงานแต่งงานไปเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะคะ อยู่ที่โบสถ์ The Old Rugged Cross Church ค่ะ โดยตอนแรกนะเขาวางแผนกันบอกว่าสงสัยงานแต่งอาจจะต้องขยับหรือว่าล่มไปก่อนแล้วแหละ เพราะมันมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 กระทั่งทั้งสองประกาศไปว่าจะยกเลิกการแต่งงานกระทันหัน จู่ๆเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทแห่งหนึ่ง บริษัทแห่งนี้เขาเป็นผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ ชื่อว่าบริษัทเมนาชาแพคเกจจิ้งค่ะ ก็ติดต่อหาบ่าวสาวคู่นี้ก็คือแดนกับเอมี่ บอกแดนเอมี่ช่วยเหลือได้เลยนะ คุณยังจัดงานแต่งงานต่อไป แต่ว่าแขกที่ว่านั้นเนี่ย เดี๋ยวจะช่วยเหลือในลักษณะทำเป็นคัตเอาท์จากกระดาษลัง บริษัทก็ตัดกระดาษลังเลยค่ะ ให้มีลักษณะและขนาดไซส์เท่าคนจริงๆ แล้วมีหลากหลายนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นหุ่นยนต์คือไซส์เดียวกันหมด ก็จะมีหุ่นบางตัวที่ดูสูงหน่อย บางคนตัวเล็กหน่อย มีทั้งผู้หญิงผู้ชายผมยาวผมสั้นไว้หางม้าก็มาปล่อยผมก็มี คือคละกันให้หลายๆแบบให้มาดูสมจริงเหมือนเป็นแขกมาในงานนะคะซึ่งคัตเอาท์นี้เตรียมมาทั้งหมด 100 ชิ้น ก็ส่งมาให้บ่าวสาวก่อนถึงวันงาน และกลายเป็นว่าบรรยากาศในงานเนี่ยหลายคนพอเห็นภาพแล้วรู้สึกประทับใจมาก มันเป็นเหมือนสีสันอย่างหนึ่งนะทำให้งานแต่งของทั้งแดนและเอมี่เนี่ยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ อาจจะดูเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะที่เทียบไม่ได้เลยกับงานแต่งที่เขาวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยแต่ทั้งคู่ก็รู้สึกดีใจมากๆที่อย่างน้อยได้กล่าวคำสาบานในวันที่เขาดูฤกษ์ดูยามวางแผนเคาะวันมาแล้วเนี่ยค่ะ แดนบอกว่าถ้าภรรยาของเขาต้องเดินเข้ามาในโบสถ์ที่ว่างเปล่าก็ดูจะเป็นการทำลายความฝันของคุณผู้หญิงนะคือหลายคนฝันว่างานแต่งเนี่ยจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้มีภาพในใจไงแต่ถ้าเกิดกลายเป็นว่าแต่งกัน2คนแล้วไม่มีแขกเลยเนี่ยอาจจะต้องผิดหวังไปแต่บริษัทเมนาชาทำให้เอมี่ภรรยาของเขาเนี่ยสามารถยิ้มได้ในช่วงสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้แล้วเขาก็หวังว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในสหรัฐนั้นจะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดแบบนี้นะคะถ้ามีความจำเป็นจะต้องออกจากบ้านเขาก็แนะนำกันบอกคุณต้องใส่หน้ากากนะแต่ครอบครัวหนึ่งค่ะบอกว่าจะทำยังไงล่ะหน้ากากอนามัยไม่มีหาซื้อไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็เลยหยิบหน้ากากของลูกเนี่ยเป็นหน้ากากบัสไลท์เยียร์ใส่ออกไปเดินซื้อของซะเลยค่ะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศน่ารักไปอีกแบบนะคะ
When your husband bets you,
นี่แหละคือคุณแม่จากรัฐ นอร์ทแคโรไลนานะคะคุณ
well, first he tells you that you can't go to the store without a mask.
เคลลี่โฮแกนเพน เตอร์ค่ะที่ได้ อัปโหลดคลิปวิดีโอลงใน Facebook นะคะบอกว่านี่เป็นจังหวะที่เธอออกไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ต
And then you tell him that it was recommended and not necessary. And then
ความพีคของคลิปนี้ก็ คือการที่คุณแม่ใส่หน้ากาก
he tells you you can't go get food for your kids
ของบัสไลท์เยียร์นะคะจากเรื่อง Toy Story นั่นเอง
because
แล้วก็เธอบอกว่า เหตุผลมา
we have no mask in the car.
จากการที่วันที่บ้านเนี่ยไม่มีหน้ากากอนามัยกักตุนเอาไว้เลยแล้วแม่ของสามีก็ย้ำนักหนาว่าไม่ได้นะลูกออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยแต่เธอบอกว่าก็หน้ากากมันไม่มีอ่ะแล้วถ้าเธอไม่ออกไปซื้อของเนี่ยแล้วจะเอาอะไรให้ลูกกินก็เลยมองหาอุปกรณ์ที่พอจะใส่แทนกันได้ปรากฏว่าหน้ากากบัสไลท์เยียร์ซึ่งเป็นของเล่นของลูกๆเนี่ยได้ผลเป็นอย่างดีเลยนะคะเธอก็ลองใส่หน้ากากนี้ออกไปซื้อของแล้วกลายเป็นว่าใส่แล้วติดใจนะคะหยิบออกไปใส่ทุกครั้งเลยที่มีธุระจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกเป็นหน้ากากที่เจ๋งมากแม้ตอนปิดหน้ากากอาจจะร้อนไปนิดนึงเพราะมันปิดทั้งหน้าไงคะแต่เวลาไม่มีคนอยู่ใกล้ๆเนี่ยเธอก็ยังกดปุ่มเปิดมันออกมาเพื่อให้ใบหน้าของเธอเนี่ยสามารถรับลมได้บ้างจะได้ไม่หน้าเหนอะหนะนะคะแล้วเวลาไปไหนมาไหนเธอก็พกตลอดเลยเธอยังบอกด้วยว่าบางคนอาจจะหัวเราะเธอนะหรือบางคนก็อาจจะหัวเราะไปพร้อมกับเธอเลยแต่ไม่สำคัญหรอกเพราะว่าสุดท้ายนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างมีความสุขแล้วก็ยิ้มได้สำคัญที่สุดเลยคือเธอรักครอบครัวแล้วเธอทำแบบนี้เพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องออกไปซื้อของนอกบ้านนะคะก็เลยบอกว่าให้มองเป็นเรื่องขำๆแล้วกันบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไร้สาระหรืออะไรแต่เธอก็ไม่ได้ถือในเรื่องนี้นะคะ
Going in.
การซื้อของเท่าที่จำเป็นยังทำให้การออกจากบ้านยังมีอยู่แต่บางคนเนี่ยค่ะไม่จำเป็นแต่มันอยู่บ้านไม่ไหวมันเบื่อมันอึดอัดมันต้องขยับตัวเนี่ยก็เลยออกไปเดินชมสวนกันทำให้ญี่ปุ่นบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้เข้มงวดห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้แต่เขาใช้วิธีขอความร่วมมือแล้วเคารพสิทธิ์ของแต่ละคนปรากฏว่าคนญี่ปุ่นหลายคนยังไปเดินชิลๆดูสวนดอกไม้กันอยู่ทำให้ญี่ปุ่นบอกว่าในเมื่อบังคับคนไม่ได้เนี่ยขอความร่วมมือกันไม่ได้ก็ตัดดอกไม้ทิ้งไปเลย 800,000 ต้นจะได้ไม่ต้องมาชมกันค่ะเรียกได้ว่าเป็นมาตรการที่ใจเด็ดจริงๆเลยนะคะของญี่ปุ่นค่ะ สำหรับที่สวนซากุระฟูรุซาโตะในจังหวัดชิบะของญี่ปุ่นนะคะตามปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการจัดงานเทศกาลชมดอกทิวลิปทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไปในพื้นที่จำนวนมากนะคะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันคือด้วยความที่ปีนี้เนี่ยมันแตกต่างจากปีก่อนๆมันมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพราะฉะนั้นงานเทศกาลที่เคยจัดเป็นประจำก็ต้องถูกยกเลิกไปนะคะสวนซากุระฟูรุซาโตะก็ยกเลิกเทศกาลดอกทิวลิปเช่นเดียวกันแต่ปัญหาเลยก็คือขนาดยกเลิกแล้วนะปิดสวนไปแล้วแต่ประชาชนหลายๆคนยังจะมาชมอยู่ค่ะอยากจะดูดอกไม้ไม่มีเทศกาลก็ไม่เป็นไรแต่อยากดูจริงๆนะคะขนาด จนถึงประมาณกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาในสวนก็ยังมีนักท่องเที่ยวหลักร้อยอยู่เลยนะคะซึ่งเรื่องนี้ผู้เกี่ยวข้องหลายคนไม่สบายใจค่ะเพราะว่าลักษณะของสวนเนี่ยอาจจะอยู่ในที่เปิดก็จริงนะคะแต่ คือมันโอกาสที่จะมีการแพร่ระบาดมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหากับนักท่องเที่ยวที่เขายังไม่ยอมกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะทางสวนซากุระฟูรุซาโตะก็เลยตัดสินใจ จัดการด้วยการตัดดอกไม้กว่า 800,000 ต้นในสวนทิวลิปนี้นะคะจากกว่า 100 สายพันธุ์เนี่ยคือตัดทิ้งไปเลย 800,000 ต้น แล้วเมืองซากุระก็ ออกมาพูดถึงเหตุผลที่ตัดสินใจในครั้งนี้นะคะเขาบอกว่าจริงๆภาครัฐก็เสียดายมากเลยนะแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อบังคับไม่ให้คนเข้ามาเที่ยวเพราะว่าตราบใดที่ดอกไม้พวกนี้ยังอยู่ยังสวยงามยังน่าชื่นชมเนี่ยไม่ว่าจะป้องกันยังไงนักท่องเที่ยวก็จะหาวิธีเข้ามาให้ได้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของเจ้าหน้าที่มากที่ดูเหมือนว่าพอเขาตัดสินใจแบบนี้แล้วเนี่ยได้ผลตอบรับค่อนข้างดีของคนในพื้นที่นะคะบางคนบอกก็เสียดายนะแต่ว่า คือมันก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมคนได้ทุกกลุ่มนะคะแม้ว่าดอกไม้ที่เป็นจุดขายสำคัญจะหายไปแต่ว่าหลายคนที่เห็นการนำเสนอข่าวนี้ก็บอกว่า ไว้เดี๋ยวรอสถานการณ์การแพร่ระบาดจบลงเดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยมชมสวนนี้อีกครั้งอย่างแน่นอนแล้วก็จะสนับสนุนสวนซากุระฟูรุซาโตะต่อไปอย่างเต็มที่ค่ะ พูดถึงญี่ปุ่นนะคะเขามีการจัดทำการสำรวจความเห็นของประชาชนว่าแต่ละคนเนี่ยคุณทนกักตัวอยู่ในบ้านได้นานที่สุดกี่วันปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่สูงสุดบอกว่าฉันทนได้เต็มที่นะ7วันพอค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า7วันก็ต้องเป็นปัญหานะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยระยะฟักตัวของเชื้อนี้มันอยู่ที่ประมาณ14วันถ้าให้ปลอดภัยจริงๆเนี่ยต้องกักตัว14วันนะคะ นี่ก็เป็นการสำรวจนะคะของทางบริษัทหลักทรัพย์โนมุระค่ะที่เขาไปสำรวจเรื่องของ บรรดาชาวญี่ปุ่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถจะอดทนกักตัวอยู่ในบ้านแบบไม่ออกไปไหนได้เลยจริงๆเนี่ยนานที่สุดกี่วันกันแน่นะคะหลังจากที่มีผู้ร่วมตอบแบบสอบถามกว่า 1,473 ราย ทางบริษัทโนมูระก็ออกมาเปิดเผยผลสำรวจ ได้บอกว่า 36.9% ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถจะอยู่ได้นานที่สุด 1 สัปดาห์ อันนี้คือมากที่สุดแล้ว ต่อมา 18.9% บอกว่าอยู่ได้เต็มที่เลยชิลๆเลย 2 สัปดาห์โอเคไม่เบื่อนะคะแล้วก็ 15.4% บอกว่าเก็บตัวได้เต็มที่ 2-3 วันพอ โอ้โห ความอดทนน้อยมากนะคะ แล้วตัวเลขที่ออกมานี้เนี่ยเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลช่วงอายุของคนที่ทำแบบสอบถาม บริษัทโนมูระก็พบว่ากลุ่มผู้ตอบแบบสอบถามที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป จะสามารถเก็บตัวได้โดยเฉลี่ย 14.4 วัน ส่วนกลุ่มที่มีอายุช่วง 40 ปีจะเก็บตัวได้เพียง 12 วันโดยเฉลี่ยนะคะ
野村では
ส่วนกลุ่มคนที่มีอายุ
金融イノベーションにとても力を入れています。
70 ปีเนี่ย คือเป็นผู้สูงอายุไงคะอยู่บ้านจนชินและเขาบอกเขาสามารถเก็บตัวได้เฉลี่ยนานถึง
野村証券金工学研究センターでは、
18 วันนะคะ
金融工学理論に基づいた
สำหรับความแตกต่างที่พบนี้ทำให้บริษัทโนมูระเชื่อว่า
数理解析、それから人工知能などの
ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผู้มาร่วมตอบแบบสอบถาม
最新の技術を使った新しいソリューションの開発に
เลือกที่จะออกจากบ้านหรือไม่ออกเนี่ย
注力しています。現在
น่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นหลักก็เป็นได้นะคะแต่นี่ก็อาจจะเป็นเพียงแบบสอบถามที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึง
50 人のコインジャーナリスト、もしくはデータサイエンティストが所属しております。みんな資産運用
ตัวแปรแทรกซ้อนปัจจัยอื่นๆ
もしくは経営戦略の提言、
อย่างเช่น
それから最新の
ความคุ้นเคยกับการอยู่บ้านของผู้สูงอายุนี่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นประเด็นที่
ファイナンスの世界では、さまざまな情報を全ての投資家が瞬時に受け取れば、マーケットは安定していくはずだと、より効率的になるはずだという考え方が昔からあるんですけれども、
น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ตามในเวลาแบบนี้นะคะมันไม่สำคัญว่าคุณทนได้เท่าไหร่
それが本当の。
แต่ว่ามันสำคัญก็คือคุณจะเบื่อแค่ไหนคุณต้องอยู่ให้ได้ค่ะ 14 วันเป็นระยะปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้ตัวว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปกว่านี้คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง และรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ในมาเลเซียกันบ้าง เห็นว่าตอนนี้เนี่ยพอมาตรการล็อกดาวน์ออกมา และยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลงเนี่ยทำให้สัตว์เลี้ยงถูกทิ้งจำนวนมากค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ World 360 นะคะ ช่วงนี้พาไปกันที่มาเลเซียก่อนเลยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่ามาเลเซียเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิดหลังจากบ้านเราอีกนะคะ แต่ว่าการพบกันครั้งแรกนั้นเนี่ยเป็นการพบที่หลักร้อยเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมาจากการไปชุมนุมศาสนาที่เซลังงอนะคะ ก็ทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างเลย ทีนี้เมื่อมีการแพร่ระบาดอย่างหนัก รัฐบาลก็ออกมาตรการล็อกดาวน์ สิ่งที่พบเลยคือในพื้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ หลายคนทิ้งสัตว์เลี้ยงจำนวนมากนะคะ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากถึง 300% ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะคะที่ทำให้รัฐบาลมาเลเซียต้องออกมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็ควบคุมการเคลื่อนย้ายของประชาชนนะคะให้อยู่ในวงจำกัดเท่าที่จะทำได้จากข้อมูลขององค์กร Malaysia Animal Association หรือ MAA บอกว่าในช่วงมาตรการล็อกดาวน์ของมาเลเซียส่งผลให้มีตัวเลขของสัตว์เลี้ยงถูกทิ้งเพิ่มสูงขึ้นถึง 300% หรือ 3 เท่าตัวในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะคะนายอารีเดวีแอนดิกาผู้อำนวยการขององค์กร MAA บอกว่าได้ไปสำรวจและติดตามจำนวนสัตว์จรจัดภายในบริเวณต่างๆของ
Sebenarnya, selain daripada orang awam yang terjejas kerana tidak dapat menikmati pergerakan seperti sebelum ini,
เมืองหลวง พบว่าทั้งสุนัขและ แมวเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าตกใจ อย่างเช่น บางจุดที่เราสามารถจะเข้าไป
yang perlu akur dengan perintah kerajaan untuk duduk diam di rumah
ดูแลและให้อาหารสุนัขหรือ แมวจรจัดเป็น ประจำเนี่ย จะมีสุนัขและแมวมารอ
sepanjang PKP ini,
กินอาหารประมาณ 5 ตัว
tidak lagi dapat menikmati juadah restoran buat sementara waktu.
แต่ล่าสุดที่เช็คเลยคือ มันไม่ได้มีแค่ 5 ตัวละมา เพิ่มเป็น 18 ถึง 20 ตัวหรือเกือบ
Haiwan terbiar seperti kucing dan anjing juga
4 เท่า
menerima nasib malang
จากการสังเกตพบว่าสภาพร่างกาย
akibat penularan COVID-19 kerana tidak lagi dapat menikmati
ของพวกที่มา ใหม่เนี่ยจะดูสะอาดดู สุขภาพดีเหมือนกับว่า
makanan instan daripada sisa baki restoran
เขาไม่ได้เป็นหมาจรจัดมานานนะคะ คือเหมือนเป็นหมาบ้านนี่แหละที่
seperti sebelum ini.
ถูกเลี้ยงมาอย่างดีแล้วถูกเอามาปล่อย
Tinjauan Malaysia Gazette mendapati kucing-kucing dan anjing-anjing terbiar
ทางผอ. MAA ยังบอกด้วยนะคะว่าสุนัขเหล่านี้ไม่ได้
kelihatan kelaparan di premis-premis restoran yang ditutup buat sementara waktu.
มีท่าที ดุร้ายนะเป็นมิตรเข้ากับคนได้ดีเหมือนกับ
Haiwan ini kelihatan lesu dan tidak bermaya.
มันคุ้นชินกับคนมาก่อนและเพิ่งจะถูกทิ้งมานะ
Ia terbukti apabila kucing terbiar datang menjemput laju
คะ โดย เจ้าของสัตว์เลี้ยงหลายคนเลือกที่จะทิ้งสัตว์ ของตัวเองเพราะคิดว่าตัว
ketika pasukan kami memberikan makanan.
เองเสี่ยงจะติดเชื้อ
Hal ini merupakan hari ketujuh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan.
หรือไม่ก็อาจจะทิ้งเพราะว่าไม่มีเงินจะ ซื้ออาหารมาดูแลพวกมันนะคะ นอกจากนี้เขายังฝากตั้ง
Sebenarnya, selain daripada orang awam yang terjejas kerana tidak dapat menikmati pergerakan seperti sebelum ini,
คำถามไปยังคน เลี้ยงสัตว์ด้วยบอกว่าความรักของพวกคุณที่ เคยมีต่อสัตว์เลี้ยงหายไปไหนหมดแล้ว
yang perlu akur dengan perintah kerajaan untuk duduk diam di rumah
ตอนที่ รับมาเลี้ยงแรกๆคุณก็คิดว่ามันเป็นคนหนึ่งเป็นสมาชิกตัวหนึ่งในครอบครัวแต่พอมาถึงคราวลำบากกลับทิ้งพวก
sepanjang PKP ini, tidak lagi dapat menikmati juadah restoran buat sementara waktu.
มันอย่างไม่ใย ดี ซึ่งพอทิ้งไปแล้วเนี่ยชะตา กรรมของพวกมันจะเป็นอย่างไร
Haiwan terbiar seperti kucing dan anjing juga
มันจะอยู่รอดได้ หรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะคะสำหรับกฎหมายของ
menerima nasib malang akibat penularan COVID-19 kerana tidak lagi dapat menikmati
มาเลเซียเนี่ยเขาบอกไว้ว่าคนที่รับสัตว์ เลี้ยงมาเลี้ยงแล้วทิ้งอย่างไม่
makanan instan daripada sisa baki restoran
ใยดีเนี่ยจริงๆมีความผิดตาม กฎหมายด้วยนะคะและอาจจะต้อง
seperti sebelum ini.
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิสูจน์ทราบด้วยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจะสาวไปหาได้ไหมว่าไอ้สุนัขหรือแมวที่
Tinjauan Malaysia Gazette mendapati kucing-kucing dan anjing-anjing terbiar kelihatan kelaparan di premis-premis restoran yang ditutup buat sementara waktu.
ถูกทิ้งเนี่ยมันมาจากบ้านหลัง ไหนใคร
Haiwan ini kelihatan lesu dan tidak bermaya.
เป็นคนทิ้งค่ะ
Ia terbukti apabila kucing
พูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะพาไปดูสัตว์ทะเลกันบ้างนะคะแน่นอนว่าในช่วงที่มีมาตรการล็อกดาวน์แบบนี้หลายคนอยู่บ้านหลายคนไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยกลายเป็นว่าธรรมชาติเนี่ยได้ฟื้นฟูได้พักผ่อนนะคะโดยพบว่าที่หาดของฟลอริดาเนี่ยนะคะเต่าทะเลเนี่ยกลายเป็นว่าขึ้นมาวางไข่กันเยอะเลยหลังจากที่มีการปิดหาดค่ะ ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีจากธรรมชาตินะคะการปิดตัวของหาดในฟลอริดานั้นทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วทำให้เต่าทะเลจำนวนมากขึ้นมาวางไข่กันได้อย่างอิสระสบายใจเลยแหละซึ่งผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจำนวนการวางไข่ของพวกมันสูงกว่าเดิมเยอะเลยนะคะจากรายงานของสำนักข่าว CNN บอกว่าเดวิด กอดฟรีย์ กรรมการบริหารศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลในสหรัฐบอกว่านี่ถือเป็นข้อดีที่เกิดขึ้นจากการที่หลายคนต้องกักตัวนะ เพราะว่าตามปกติแล้วฤดูการวางไข่ของเต่าทะเลมักจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็มาดอนอาบแดดกันมาพักผ่อนกัน บางทีเนี่ยอาจไปรบกวนการวางไข่หรือการฟักตัวของเต่าทะเล นอกจากนั้นยังรวมไปถึงการรบกวนจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อย่างเช่นสุนัข หรือแม้แต่แสงไฟจากสิ่งต่างๆ นอกเหนือจากแสงอาทิตย์ ก็สามารถรบกวนการวางไข่ของเต่าทะเลได้เช่นเดียวกัน แต่เมื่อสิ่งรบกวนลดลงค่ะจำนวนการวางไข่ก็เพิ่มสูงขึ้น นักวิจัยนักสำรวจท้องถิ่นระบุว่าเมื่อเดือนเมษายนนะคะ พวกเขาพบว่าเต่าทะเลสามารถวางไข่ได้อย่างอิสระกว่าเดิม แค่เฉพาะในพื้นที่ชายหาดจูโน่ก็พบว่ามีเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่มากถึง 72 รัง ซึ่งถือว่าเยอะกว่าก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด โดยเป็นรังของเต่ามะเฟือง 71 รัง และรังของเต่าหัวค้อน 1 รังค่ะสำหรับเต่าทะเลทั้งสองชนิดถือว่าอยู่ในสถานะถูกคุกคามและใกล้จะสูญพันธุ์ ทางซาร่าผู้บริหารอาวุโสของศูนย์ Loggerhead Marine Life Center นะคะก็เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะ เธอบอกว่าในปีนี้เต่ามะเฟืองมีโอกาสจะเติบโตและเพิ่มประชากรได้อย่างมาก ถือว่าเป็นปีที่ดีเลยสำหรับพวกมัน ตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เห็นเต่าทะเลเพิ่มมากขึ้น โลกของเราได้เปลี่ยนไปแล้ว พวกมันทำแบบนี้มาหลายล้านปี และปีนี้มันกำลังแสดงให้เห็นว่าโลกของเรากำลังก้าวต่อไปได้นะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยด้วยความที่มีการระบาดเนี่ยนะคะก็เคยมีความกังวลก่อนหน้านี้ แต่พอมีการล็อกดาวน์คลายกังวลมากขึ้น แต่สิ่งที่ต้องกังวลก็คือหลังจากหมดโควิดล่ะ นักท่องเที่ยวแห่กันมาอีก มันก็อาจจะมีกระบวนการที่ไปเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ที่อาจจะไปรบกวนกิจกรรมต่างๆของเต่าทะเลได้ เพราะฉะนั้นฤดูการวางไข่จะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ตุลาคม ทางกลุ่มนักวิจัยก็ต้องเฝ้าสังเกตการการฟักตัวของพวกมันอย่างใกล้ชิด เพราะว่าไม่แน่ว่าเกิดสถานการณ์คลี่คลายก่อนจะหมดหน้าวางไข่เนี่ยก็อาจจะไปรบกวนธรรมชาติที่มันควรจะเป็น แล้วก็อาจจะทำให้จำนวนของเต่าทะเลที่ควรจะมากขึ้น ก็อาจจะลดน้อยลงได้ค่ะ สุนัขแมวไปแล้วนะคะเต่าทะเลไปแล้ว คราวนี้ไปดูลิงอูรังอูตังกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าลิงเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่เรียนรู้ไวแล้วก็มีความใกล้ชิดกับมนุษย์นะคะ ซึ่งลิงอูตังขออภัยลิงอูรังอูตังตัวหนึ่งที่จะพาไปดูต่อไปนี้นี่นะคะเขาเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขาค่ะว่าในช่วงโควิดแบบนี้ต้องล้างมือบ่อยๆ เดี๋ยวไปดูคลิปน่ารักน่ารักกันนะคะว่าเจ้าลิงอูรังอูตังตัวนี้มันเรียนรู้เรื่องการล้างมือยังไงบ้างค่ะ นี่แหละค่ะสามารถที่จะถอดแบบการล้างมือนะคะเลียนแบบจากเจ้าหน้าที่ดูแลมันได้อย่างแบบเหมือนเป๊ะเลยนะคะคือลิงอูรังอูตังเนี่ยก็หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะหลังจากที่เขาได้เห็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขานะคะก็มีการทำพฤติกรรมนี้เป็นประจำโดยเจ้าอูรังอูตังที่เห็นอยู่นี้ชื่อว่าแซนดรานะคะอาศัยอยู่ในศูนย์อนุรักษ์ Center for Great Elk นะคะในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ล่าสุดเนี่ยคลิปของมันถูกปลุกกระแสขึ้นมาในโลกโซเชียลนะคะและจะมีคนนำคลิปขณะที่มันกำลังฝึกล้างมือมาเผยแพร่ลงใน Twitter ในคลิปเนี่ยจะปรากฏให้เห็นเลยว่าเจ้าลิงพยายามจะใช้แปรงทำความสะอาดมืออย่างขมักเขม้นจริงจังถูไปถูมาเหมือนกับว่าจะขัดให้มือเนี่ยกลายเป็นสีขาวให้ได้เลยนี่นะคะเจ้าของคลิปบอกว่าสิ่งที่เจ้าแซนดราทำเนี่ยเป็นการเลียนแบบเจ้าหน้าที่ในศูนย์อนุรักษ์ที่มักจะล้างมือให้เห็นอยู่บ่อยๆพอเจ้าหน้าที่ไม่อยู่มันก็เลยแอบฝึกทำตามดูบ้างนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ท่านนี้ก็ฝากมาบอกด้วยนะคะว่านอกจากเจ้าแซนดราแล้วทุกคนควรจะต้องหมั่นดูแลตัวเองล้างมือให้สะอาดนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ มาปิดท้ายกันที่นวัตกรรมจากซัมซุงกันบ้างนะคะที่เขามาออกแบบเรื่องของกล่องใส่ทีวีนะคะปกติแล้วคุณผู้ชมซื้อทีวีมาเนี่ยพอเราแกะกล่องออกไปแล้วเนี่ยติดตั้งทีวีเสร็จปุ๊บกล่องเหล่านั้นก็จะถูกนำไปทิ้งนะคะแต่ว่าซัมซุงเขาออกมาเป็นแพคเกจจิ้งในการสร้างบ้านแมวค่ะคือหมายความว่าหลังจากที่คุณเนี่ยเอาทีวีออกจากกล่องแล้วติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเปลี่ยนกล่องนั้นให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงของคุณได้ค่ะ เรียกได้ว่าซื้อหนึ่งเหมือนได้2อย่างนะคะเป็นการเปิดตัวของซัมซุงค่ะได้เปิดตัวบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่นะคะที่เป็นการเปลี่ยนกล่องทีวีให้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งชิ้นนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่ว่านั้นก็คือบ้านของน้องแมวนั่นเองบรรจุภัณฑ์ที่ว่านี้นะคะสิ่งที่จะมาพร้อมกับทีวีรุ่น The Serif The Frame และ The Zero นะคะซึ่งทาง Samsung เนี่ยตั้งใจจะทำให้มันเป็นมากกว่ากล่องใส่ทีวีทั่วๆไปโดยการเพิ่มลูกเล่นให้ดูมีประโยชน์ใช้งานได้มากกว่าเดิมเขาบอกว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อทีวีกลับบ้านไปเนี่ยพอเปิดกล่องออกมาก็จะพบสินค้าและเห็น QR code ที่ทำให้เราสามารถจะเปลี่ยนกล่องใส่ทีวีที่ทำจากกระดาษลูกฟูกให้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กๆเอาไว้ใช้สอยได้โดยสามารถสแกน QR code เพื่อเข้าถึงคู่มืออ่านคู่มือแล้วทำตามนั้นนะคะก็ตัดลงไปตามรอยปะที่พวกเขาทำไว้ให้ตรงกล่องใส่ทีวีหน้าตาของมันเจ้าก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะกลายเป็นบ้านของแมวนั่นเอง หรือบางคนบอกว่าก็ไม่ได้เลี้ยงแมวอ่ะจะเป็นไหมต้องมีกล่องนี้นะเขาบอกว่ามันสามารถเนรมิตให้กลายเป็นชั้นใส่ของก็ได้ใส่หนังสือก็ได้หรือจะใส่อย่างอื่นแทนก็ได้นะคะสำหรับไอเดียการเปลี่ยนกล่องใส่ทีวีให้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ซัมซุงบอกว่ามันเป็นความตั้งใจค่ะที่อยากจะรักโลกก็คือลดการเพิ่มขยะที่ไม่จำเป็นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือมันเป็นเหมือนของแถมให้กับลูกค้าทุกคนซื้อทีวีก็เหมือนได้เฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านไปอีกอย่างหนึ่งกลับไปฟรีๆด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นไอเดียจากซัมซุงที่ มันก็เป็นเทรนด์โลกนะคะที่ตอนนี้หลายๆบริษัทหลายๆองค์กรเนี่ยก็หันมาทำเรื่องของ CSR มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของขยะที่หลายฝ่ายกำลังรณรงค์กันอยู่จะทำอย่างไรให้ขยะของเราลดน้อยลงและมีเรื่องของการ รีไซเคิล reuse ที่มากขึ้นค่ะ นี่คือทั้งหมดของ World 360 ในวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ